โอ้ยฮ้อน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 เมืองไทยแม่งคือฮ้อนเอาจังซี่วะคิดฮอดไอ้นี่แหมไอ้หิมะอยู่ท่งแอฟริกาแหมเฮ้ยคือสิเย็นวะเฮ้ยเด็กน้อย
ครับ
พากันเฮ็ดอีหยังหั่น
นั่งถามหัวเตี้ย
ไปไปลามงัวยัง
ไปหลามมาอยู่นู่นน่ะ
มันกินหญ้าตรงนี้เอาเอาเขียนไปกินโนนนั้นให้ไอ้ห่มบกอ่ะหญ้ามันถึงเขียวชอุ่มงามดี
แต่มันไม่มีน้ำเดี๋ยวงัวแค้นตาย
งัวแค้นตายตายเราก็ไปปาดซีนซอยจุ
ซอยจุ
เออ แล้ววันนี้เราจะกินข้าวกับอะไรนี่
ไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินอยากกินอะไรที่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะ
อะไรจะกิน อ้าว
โอ้
<laughs> ใจเย็นๆลูกพี่บ่อยากกินเขา
แม่นะครับ
ไอ้สาหน้าพยังออดไอ้นั่นปลาหมึกเขาเลี้ยงไว้เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว เขามาดูปู
ฮะ ปลากระเบนเด้
เบิดแล้วบ่มี
ปลากระเบนดังเปไหม
โอ้
ที่มันว่ายน้ำมาจากไอ้พุ่นน่ะ ญี่ปุ่นนะ
โอ้
มันมาตามหาพญานาค
เหนื่อย
แม่นบ่ อยากกินหยังเอาอยากกินหยัง
อิหยังก็ได้ครับที่บ่แม่นข้าว
เอาให้มันกินนะ เว้ย สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับตัวช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับผมโมโมครับ
พากันเฮ็ดหยังนี่มีไฟมีอันนี้
ตั้ง
ฮะ พากันเฮ็ดหยัง
ตั้งเทียนครับ
ตั้งเทียนเฮ็ดหยังวะ
ตั้งเหรียญครับ
เอ้ามื้อนี้อ้ายก็สิพามากินไอ้นี่แหมอ้ายเห็นเขาเฮ็ดแหมไอ้ ข้าวโพดคั่วแหมปกติเขาสิกินแต่ในโรงหนัง
ข้าวโพดหนึ่ง
ขึ้นในบอกขามขวนะ
บ่แม่นเคยเข้าโรงหนังบ่ นั่นบ่เคยเข้าบ่ได้กินมันเป็นเขาเอิ้นว่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเฮ้ยนี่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 ไอ้มี
ป๊อปคอร์น
<laughs> ป๊อปคอร์นนี่ไอ้สิพาเฮ็ด ขั่วป๊อปคอร์นกินเฮาบ่ต้องกินในโรงหนัง
อันนี้ให้ไก่กินเลย
โอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเคยกินบ่
บ่ครับ
เออเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิพาเฮ็ดข้าวโพดขั่วให้เด็กน้อยกินสู่เด็กน้อยกินพี่น้องเป็นป๊อปคอร์นผมเห็นในเขาเฮ็ดได้ไอ้ โซเชียลหลายๆนะทอดใส่ไอ้อิหยังวะไอศครีมนะอุ้ยไอศครีมนะไอติม เนาะเออไปพี่น้องเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เฮ็ดเลย let's go ครับอันนี้ผมก็ซื้อมาใหม่เลยสิครับนี่แก๊สก็ซื้อมาใหม่ๆเพื่องานนี้โดยเฉพาะให้พี่น้องได้เบิ่งเลยพี่น้อง ใส่ยังไงล่ะวะ ใส่ถือวะ
โอ้
เอ้ จุดเบิ่ง
ใส่เข้าไป
ไฟแช็กอยู่ใส่
นี่ก้อนเบิดก้อนเบิด
ก้อนเบิดดิ
นี่มาพี่น้อง ลองมาจุด เฮ้ยติดแล้วเออ
ดีแล้ว
ไฟมันสิแห้งพอบ่ อุปกรณ์เท่ากับสิมีนี่ครับ เตรียมพร้อมโอ้ นี่เนย
นี่มันแข็ง
มาเฮา มา อืมมา ส้นก่อนเริ่มงานเฮา เย้ ขั้นแรกกันละลายเนยก่อนเนาะครับใส่เนยแล้วกันละลาย เอาเอาลงเลย
เนาะ
นี่ตามด้วยป๊อปคอร์น
โอ้ ไปไปไป
ใส่อีกหน่อยนึง
อ๋อ
อีกอีก โอเคพ่อ นี่ครับ ครัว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 เดี๋ยวมันก็สิแตกโปเปโปเปได้ป่ะนี่ อืม หอมเนยมากเลย
หอม อุ้ย
เฮ้ย
เตรียมเตรียม
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสองสามเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่น้องมาเบิ่งกันมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งกันเฮ้ยสองเฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ เฮ้ยเฮ้ย คือจิงโจ้แล้ววะ
เฮ้ย กระโดดดองนี่ปิดมันไว้
คือจิงโจ้
นี่
อุ้ย
นี่ รุ่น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 
เอ้าติด
อือหือ แตกโปเปโปเปงามดีครับพี่น้อง
อู้สีขาว
สุดยอดแล้วห้อง
แผนนี้เขาต้องสำเร็จมันบ่เนี่ย
อืม ถือว่าผ่านในครั้งแรกที่ห้องเฮ็ดนี่ โอ้มันก็แตก มันก็ไปเรื่อยๆของมันเนาะป้องแป้งป้องแป้ง แล้วอันแตกก้อนมันสิบ่ใหม่ดิฮะ
อุ้ย แต่ว่าเห็นเขาเห็นไหม
อืม ฮะ
เขาจังสีสิ
โคเลโคเล
แม่นบ่ เฮาบ่ต้องโคเล่เฮาให้มันแตกจังซี่ล่ะ ฮะ
อู้บังลมก่อน
ปกเป๊กปกเป๊กดีแท้วะ ได้กินแท้ละว่ามื้อนี้ เป็นได ภูมิใจบ่เฮ็ดได้
ภูมิใจครับ
เออบัดเขาขัวเขาคือไปขัวเป็นตาแซ่บแท้ว่าบัดเฮาคือเป็นจังซี่วะ
เขาเหลืองอ้อยเลย
อืม ของเฮาก็เอาขมิ้นมาใส่เอา
อืม
โอ้แตกดีเว้ย อืม อืม
อืมอืม
เอา เอาโปเปโปเป
อืม
อืม
เริ่มแห้งแล้ว
อืม
เริ่มแตกรูเลย
ได้แล้วพี่น้องโคตรเท่เลย
อ้าวถ้ามึงไปอยู่ในนั้นมึงสิเก็บบ่
มึงไปอยู่บางที่ล่ะ
มึงแหม
อุ้ย
อืมหลายแล้ว
อู้เต็มเลย จิงโจ้เต็มเลย ที่ว่าเปิดออก
เออ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เฮ้ยยังบ่เบิดยังบ่เบิด
บ่เบิดบ่เบิด
มันมีชีวิตบอกว่ามันก็เต้นออกจากหม้อได้ปะ
บ่เขาเฮ็ดมาผสมกับจิงโจ้
ฮะ พอแล้วไม่แล้ว อืมพี่น้อง โอ้ครั้งแรกของเฮาก็เฮ็ดได้เด้พี่น้อง วู้ กินได้บ่ มันต้องกินได้ไหม
โอ้เอ้ย
<laughs> ฮะเดี๋ยวเรามาลองกินเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดประสบความสำเร็จบ่เฮาอืมกินได้หอม
อืมแซ่บ
อืมสุดยอดพี่น้องกินได้เสยแต่ว่าไอ้ป๊อปคอร์นเขาของเขาก็สิออกสีเหลืองๆว่ะของเขาก็สิออกสีดำว่ะอืม
บ้านก็ขาวจนพูน
อืมแต่ของเขามันกินเบิ่งมันสีหวานๆเนี่ยของเขามันคือสีขมๆเป็นไงผมบ่
ขม
<laughs> ป๊อปคอร์นคือกาแฟเนี่ย
กาแฟขมอะ
อือหืออู้ขอโทษขออภัยด้วยครับป๊อปคอร์นนี่กาแฟบุเนี่ย
เมล็ดกาแฟ
เว้ยบ่แม่นง่วยกินกล้าเขาหรือเปล่าว่า
อืม
ไปเบิ่งเนี่ยเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะตอนแรกผมเอาไปคั่วแล้วเนาะครับใส่ไอ้ใส่ไอติมคือแบบไฟมันบ่แห้งเพราะมันมันบ่ระเบิดนะมันบ่ปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กไอติมมันละลายก่อนมันละลายแล้วมันไหม้เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเฮ็ดป๊อปคอร์นครั้งแรกในชีวิตพาลูกพาหลานเฮ็ดกินเอาพี่น้องมื้อนี้ก็การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำเด้อครับเป็นส่วนหนึ่งของสันดานว่าว่าช็อกโกแลต
หืม
<laughs> อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ให้การติดตามพฤติกรรมใดว่าจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนลำลำเรื่อยๆขอให้สมหวังดังทุ่มปรารถนาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลูกให้หลานเนี่ยเด้อครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ